สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน คลิปนี้ป๊อปอายจะมาทำคลิปเปิดถุงช็อปประจำเดือนมีนาคมให้ได้ดูกันนะคะ ว่าทั้งเดือนนี้ป๊อปอายไปช็อปอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็เดือนที่แล้วเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ป๊อปอายไม่ได้ทำคลิปเปิดถุงช็อปให้ได้ดูกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะมีของเดือนประมาณกุมภาช่วงช่วงปลายเดือนมาเปิดให้ดูกันด้วยนะคะ จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย ค่ะเดี๋ยวอายจะเปิดถุงเครื่องสำอางก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเปิดถุงเสื้อผ้าที่หลังเนาะ ตัวแรกที่อายจะเปิดเลยก็เป็นถุงนี้นะคะ ถุงนี้ป๊อปอายไปได้มาจากตรงโซนเซ็นทรัลนะคะ ที่ขายเครื่องสำอาง อ่า ที่ป๊อปอายได้มาอันนี้จะเป็นอยู่ในช่วงเดือนกุมภานะคะ ตัวนี้เป็นอ่า Laneige นะคะ เป็น Laneige บี บี Cushion Pro Control นะคะ ตัวนี้ป๊อปอายซื้อเบอร์ สิบสาม Two Blaze มานะคะ ข้างในของเขาก็จะมีอ่า refill มาให้นะคะ ชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีตลับของ Laneige มาให้แบบนี้นะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ป๊อปอายใช้ไปแล้ว ตัวนี้ใช้แล้วป๊อปอายชอบนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ป๊อปอายใช้แล้วชอบนะ รู้สึกว่าโอเคอยู่นะคะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่าเขามีโปรลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ค่ะ มาต่อกันที่ถุงที่สองนะคะ นี่จะเป็นถุงของ Big C นะคะ อาจไปซื้ออ่าน้ำยาย้อมผมมา คืออ่ามีหลายคนถามว่าป๊อปอายย้อมผมสีอะไรนะคะ คือก่อนหน้านี้ป๊อปอายย้อมสีที่เป็นสีแบบเทาๆอมม่วงๆนะคะ แล้วตอนนี้มันหลุด มันเริ่มหลุดแล้ว ป๊อปอายก็เลยอยากได้สีแบบเข้มๆ ก็เลยเออไปลองซื้อตัวนี้มานะคะ เป็นของ Beauty Labo นะคะ อันนี้เป็นสี Milk Caramel แต่ว่าอ่าพอย้อมมาตอนแรกก็จะเป็นสีแบบว่าเข้มๆในลุคที่ป๊อปอายแต่งลุคของ Kylie Jenner นะคะ ถ้ามีรูปเดี๋ยวอาจจะขึ้นไว้ให้ดูนะคะ คือตอนแรกย้อมออกมามันก็โอเค มันก็เริ่มเข้มอยู่ แต่พอผ่านไปแค่อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมันก็หลุดนะคะ ก็เลยกลายเป็นสีแบบนี้นะคะ ป๊อปอายก็เลยไม่แน่ใจว่าเออมันคือสีอะไรนะคะ ค่ะ ถุงต่อมาก็เป็นถุงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นร้านเครื่องสำอางที่ขายอยู่หน้ามอของป๊อปอายนะคะ เป็นร้านที่ป๊อปอายแบบว่าซื้อประจำนะคะ ก็เออมั่นใจว่าเป็นของแท้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแป้งดินน้ำมันเวอร์แปดสิบแปดนะคะ นี่คือเขาเอามาลดราคาเหลือ สามร้อยห้าสิบ บาท แล้วอายก็เลยเออซื้อมานะคะ แพ็กเกจของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เปิดออกมาก็จะมีกระจกตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีพับมาให้นะคะ อายลองใช้แล้วใช้โอเคอยู่นะ คือคุมมันได้ดีนะคะ แล้วก็เออสามารถกันน้ำได้อยู่นะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เขาก็จะเป็นแป้งแบบนิ่มๆเหมือนดินน้ำมันอะไรประมาณนี้นะคะ ใช้แล้วชอบอยู่นะป๊อปอายค่ะถุงต่อมานะคะ ก็จะเป็นถุงจาก Boots นะคะ จาก Boots เนี่ยคือป๊อปอายตั้งใจจะไปซื้อตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นอ่าคอนซีลเลอร์ที่ปกปิดสิวของ Eucerin นะคะ เขาบอกว่าอ่าปกปิดแล้วก็จะช่วยรักษาสิวด้วยนะคะไอลองไปซื้อตัวนี้มาใช้ดูนะคะ อันนี้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้โอเคอยู่นะป๊อปอายชอบตอนนี้แบบว่าใช้แต่คอนซีลเลอร์ตัวนี้เลยนะคะ อย่างต่อมาเนี่ยไอพอเข้าไปปุ๊บเออก็ไปเห็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเซตของเขาเขาเอามาขายคือขายตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Eucerin Dermo Purifier Super Serum นะคะ ตัวนี้เออเขาบอกว่าช่วยแบบว่ารักษาพวกสิวอุดตัน แล้วก็รอยแดงรอยดำจากสิวนะคะ ตัวนี้ป๊อปอายก็เลยเออลองซื้อมาใช้ดูนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วเขาก็แถมสองตัวนี้มาด้วยเป็นขนาดทดลองนะคะ ตัวนี้จะเป็นครีมกันแดดของเขา แล้วก็ตัวนี้จะเป็น cleansing water นะคะ พอป๊อปอายเออเอามาใช้แล้วแบบชอบตัวนี้มากเลย คือแบบว่าดีนะคะ ชอบมาก แล้วก็ป๊อปอายก็เลยเออใช้ตัวนี้แล้วโอเค ก็เลยกลับไปซื้อไซส์จริงมาอีกนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ เขาก็จะมีแบบว่าโปรที่แบบว่าซื้อชิ้นที่สองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ป๊อปอายไม่แน่ใจเหมือนกันว่าประมาณเท่าไหร่ เหลือประมาณพัน พันกว่าบาทนะคะ เพราะว่าขวดหนึ่งเนี่ยเขาราคาอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กว่าบาทหรือเปล่า อันนี้ป๊อปอายไม่แน่ใจแล้วจำไม่ได้นะคะ แล้วก็ชิ้นที่สองเนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้น่าจะมีอยู่ ตอนนี้ก็ใช้แล้วเขาบอกว่าเป็นสูตรที่แบบว่าช่วย อ่า ลดพวกสิวนะคะ แล้วก็ช่วยแบบว่าลดพวกรอยแดงรอยดำจากสิวนะคะ ป๊อปอายก็เลยซื้อมาใช้ดูนะคะ ก็โอเคเลย ตอนนี้ป๊อปอายก็ชอบเหมือนกันนะคะ ของ Eucerin ต่อมานะคะ มาจากซูรุฮะนะคะ ซูรุฮะเนี่ยป๊อปอายเข้าไปซื้อ อ่า เป็นสองอย่างนี้นะคะ นี้เป็นครีมแต้มสิวของโทเมอินะคะ ตัวแรกจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นโทเมอิ Anti Acne Cream นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท ตัวนี้ก็จะใช้แต้มพวกสิวต่างๆนะคะ พอแต้ม แต้มตัวนี้เสร็จปุ๊บก็รอให้มันซึมก่อนนะคะ แล้วก็ป๊อปอายก็จะใช้ตัวนี้ต่อนะคะ ตัวนี้จะเป็นโทเมอิคินไดเจลนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ อ่า หกสิบห้า บาทค่ะ ต่อมาก็จะเป็นถุงจากร้าน Eve and Boy นะคะ Eve and Boy ก็จะไปมาหลายรอบมาก เพราะว่า อ่า มอของอายเนี่ยจะอยู่ใกล้ อ่า ฟิวเจอร์นะคะ พอเลิกเรียนแล้วก็ เออ ไปเดินฟิวเจอร์ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็ได้มาแบบว่า สี่ถุงนะคะ คือแบบซื้อมาหลายรอบมากนะคะ ก็เดี๋ยวมาเปิดทีละถุงนะคะ ถุงแรกก็เป็นถุงนี้ก่อนละกันนะคะ ถุงนี้ อือฮึ ป๊อปอายไปได้อะไรมาบ้าง ตัวแรกเลยคือไปได้ลิปของ Golden Rose มานะคะ ตัวนี้เป็นลิปอ่า Matte Lipstick Crayon นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้ อือฮึ สีของเขาก็จะเป็นสีแบบ ประมาณนี้ อันนี้เป็นสีเบอร์ สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ อือฮึ ต่อมาป๊อปอายก็ไปได้ อ่า น้ำยาทาเล็บมาทั้งหมด สาม ขวดนะคะ ก็เป็นน้ำยาทาเล็บของ เทนเทน นะคะ อันนี้เขาขายอยู่ที่ อ่า ขวดละ สามสิบหก บาทนะคะ ตัวนี้ก็ทาโอเคเหมือนกันนะ อือหือ อันนี้ป๊อปอายก็ไปซื้ออันนี้มา คือปกติแล้วป๊อปอายใช้อันนี้อยู่นะคะ อันนี้เป็น Leader in Solution Double Effect เอ ซี Free นะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยรักษาพวกสิวแล้วก็รอยสิวนะคะ ปกติป๊อปอายซื้อแบบทีละแผ่นแผ่นหนึ่งมันก็ หกสิบเก้า บาทนะคะ แต่นี้คือแบบว่าซื้อยกกล่อง สิบ ชิ้นนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ถุงต่อมาของ Eve and Boy เหมือนกันนะคะ ก็จะป๊อปอายไปได้ตัวนี้มานะคะ ตัวนี้เป็นครีมบัตรจาก ดับเบิลยู เซเว่น นะคะ นี้เป็นสีปารีสนะคะ เอามาสวอตให้ดูก่อน จะเป็นสีแบบชมพูน่ารักน่ารักประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ จากนั้นก็ยังไปได้แบบน้ำยาทาเล็บมาอีกนะคะ เป็นสีนี้นะ อันนี้สีแบบออกแนวไปทะเลทะเลอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ราคาก็ สามสิบหก บาทเนาะ แล้วก็จะไปได้ตัวนี้มา อันนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วของเมลินดานะคะ ที่ป๊อปอายซื้อมาเนี่ย ป๊อปอายเคยใช้ไปเล่นสงกรานต์ทุกปีแล้วก็รอดนะคะ สำหรับตัวนี้ ป๊อปอายก็เลยเออซื้อไปเล่นน้ำทะเลด้วยที่ว่าไปทะเล แล้วก็เผื่อไปเล่นสงกรานต์ปีนี้ได้นะคะ แต่ยังไม่รู้เลยไปเล่นที่ไหนดีนะคะ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อยเก้า บาทนะคะ อือฮึ ต่อมาอันสุดท้ายเนี่ย ป๊อปอายไปได้ตัวนี้มานะคะ อันนี้เป็นลิปสติกของ Super Mom นะคะ ตัวนี้เป็น Matte Liquid Lipstick นะคะ เบอร์ ศูนย์สอง คือป๊อปอายเนี่ยซื้อสีมาผิดนะคะ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ สีนี้จะเป็นสีแบบสีชมพูแบบว่าบาร์บี้บาร์บี้หน่อยนะคะ สีนี้ อือฮึ ป๊อปอายก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ แต่เนื้อเขาจะเป็นเนื้อแบบเนื้อ matte จริงๆ เป็นสีนี้นะคะ อือฮึ เนื้อเขาจะแบบ matte มากๆ ก็เลยแบบว่าสีอ่ะ ป๊อปอายซื้อสีนี้มาก็เลยไม่ได้ใช้นะคะ เดี๋ยวลองไปซื้อสีอื่นมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ถุงต่อมานะคะ ก็ยังเป็นถุงของ Eve and Boy อยู่นะคะ ตัวแรกที่ป๊อปอายไปได้มาเนี่ย เป็นแป้งของ บิซูบิซู ตัวใหม่นะคะ ตัวนี้ อือฮึ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เขาก็จะเป็นแบบ แบบนี้นะคะ เขาจะเป็นแป้งที่แบบว่า มีแบบวิ้งวิ้งนะคะ ทามาแล้วแบบว่าเหมาะกับการทาตัวเนี่ย เอามาเอามาทาตัวนะ คือทาแล้วก็จะแบบว่า วิ้งวิ้งเป็นประกายแบบมี shimmer glitter อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะมายก็ไปซื้อขนตาปลอมมา เพราะว่าช่วงนี้ชอบขนตาปลอมของ Coslook นะคะ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ อือฮึ ต่อมา ก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เป็นลิปของ Wet n Wild นะคะ อันนี้เป็นสี Carrot Gold ตอนนี้อายแบบว่าเอออินกับสีส้มนะคะ ก็เลยแบบว่า ซื้อมาเป็นสีนี้นะคะ อือฮึ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็น tint ของ Intuit นะคะ เป็นสีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง สีพีช เป็นสีส้ม คืออายซื้อมาแบบว่า ชอบสีส้มนะช่วงนี้ เป็นสีแบบนี้นะคะ ก็คือป๊อปอายจะทา tint ไปก่อนข้างในปากนะคะ แล้วก็จะทาตัวนี้ ข้างนอกปากนะคะ tint ของ Intuit ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ส่วนลิปของ Wet n Wild เนี่ยก็ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ สุดท้ายอันนี้ก็จะเป็น อ่า เอ็กซ์ Soft Matte Lip Cream นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์สี่ London นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า บาท อันนี้เป็นสีที่ออมอายใช้ทาในคลิป ลุคของไอเนี่ย Kylie Jenner นะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ เป็นออกน้ำตาลนูดๆอย่างนี้นะคะ ค่ะ ถุงสุดท้ายจาก Eve and Boy นะคะ อ่า ป๊อปอายไปได้อะไรมาบ้าง ตัวแรกจะเป็นอันนี้นะคะ นี่เป็นเซตแปรงของ Super Mom นะคะ อือฮึ อันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท อันนี้เขาจะเป็นเซตเล็กสุดของเขานะคะ นี่ป๊อปอายเอาไว้แบบว่าพกพาไปต่างจังหวัดนะคะ หรือว่า เอ่อ เอาแต่งหน้าในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะ เพราะว่าขนาดของตัวแปรงของเขาเนี่ยก็ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าด้ามของเขาจะแบบว่าเป็นด้ามเล็กๆแบบนี้นะคะ อือฮึ ขนแปรงเขาก็นุ่มโอเคอยู่นะคะสำหรับตัวนี้ อือฮึ แล้วก็เป็นกระเป๋าที่แบบว่าเป็นปิดแบบเนี้ย เวลาพกไปข้างนอกอย่างเงี้ยโอเคเลยนะคะ กระเป๋าแบบเนี้ย อือฮึ ตัวต่อมานะคะที่มาได้มาก็เป็นแปรงของ Super Mom เหมือนกันนี้เป็นแปรงลงแบบรองพื้นนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ประมาณเห็นว่าเออราคามันถูกดีก็เลยลองซื้อมาใช้ดูนะคะ ก็จะเป็นแปรงแบบนี้ที่เขาแบบฮิตๆกันตอนนี้นะคะ ก็เอาไว้แบบว่าลงพวกรองพื้นอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ประมาณลองใช้แล้วโอเคอยู่นะ ลงรองพื้นได้แบบว่าเนียนดีนะคะสำหรับตัวนี้ ก็ชอบนะ อือฮึ ต่อมานะคะก็ไปได้ดินสอเขียนคิ้วมาอันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ นี่เป็นของ Coslook Slim Bow สีคาราเมลที่ออมไอใช้อยู่คือแท่งเก่าหมดแล้วนะคะ ก็เลยซื้อแท่งใหม่มานะคะ ต่อมาก็ได้สีทาเล็บมานะคะ อันนี้ก็เป็นของ เทนเทน เนาะ สามสิบหก บาท แล้วก็สุดท้ายไปได้ลิปของ นิก มานะคะ นี้ สองร้อยเก้าสิบห้า บาท อันนี้เป็นสีเบอร์ ยี่สิบสอง นะคะ เป็นสีประมาณตรงนี้ อือฮึ ช่วงนี้ว่าคือแบบว่าอินกับลิปแบบว่าสีส้มๆนะคะ ก็เลยจะแบบว่าเออมีแต่ลิปแบบว่าสีส้มๆนะคะ ถุงต่อมานะคะอายได้ไปร้านเจเล้งมานะคะ ก็ไปซื้อตัวนี้มานะคะ นี้เป็นอ่า Dolly Wink Cream Eyeshadow นะคะ นี้เป็นสี Glow นะคะ นี้จะเป็นแบบว่าครีม Eyeshadow ไว้ทาเป็นเบสก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยทาสี Eyeshadow นะคะ นี้จะเป็นสีแบบว่ามีแบบว่า shimmer shimmer นะคะ เดี๋ยวอายจะลองให้ดูเป็นสีประมาณนี้นะคะ ก็จะมีแบบว่าทาลงไปแล้วก็จะเป็นแบบออกแนว glow ๆหน่อย อันนี้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ ต่อมาเนี่ยอายก็ไปได้ขนตาปลอมมา เพราะว่าขนตาปลอมที่นี่ของคอลุกขายถูกมากเลยนะคะ ก็ได้มา ห้าสิบห้า บาทนะคะ ที่ เอฟ แอนด์ Boy ขายอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ อันนี้อายก็ไปได้มา ห้าสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็ไปได้ตัวนี้มา อันนี้เป็นมัสคาร่าคิ้วนะคะ อันนี้เขาขายแบบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ อายก็เลยลองซื้อมาใช้ดู แล้วก็เขาบอกว่าเป็น waterproof นะคะ เผื่อได้เอาไปเล่นน้ำอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นแบบหัวแปรงเขาจะแบบว่าเล็กๆนะคะ เล็กมากเลยอะหัวแปรงเขาแบบนี้นะคะ ถุงต่อมานะคะ ก็จะเป็นถุงนี้ อันนี้ว่าอายไปได้มาจาก เอ่อ ที่เขาขายเครื่องสำอางข้างหน้าเจเล้งนะคะ ก็เป็นร้านพวกที่เขาขายพวกครีมหรือว่าพวกของที่ดังในเน็ตนะคะ ที่เขาเอามาขายกัน อันนี้จะเป็นฟินดีดีครีมนะคะ ว่าอายซื้อมาเพราะว่าเขาเป็นสูตร waterproof ด้วย ก็เลยเออลองซื้อมาใช้ดูนะคะ แล้วก็อ่าตัวนี้ดีไหมก็เกลี่ยง่ายดีนะคะ แล้วก็กันน้ำได้นะคะ เพราะอายเอาไปเล่นน้ำมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวอายลองทาให้ดูนิดนึง ก็คือเกลี่ยได้ง่ายนะคะ ไม่ได้เกลี่ยแบบยากเย็นอะไรนะคะ แล้วก็ทาออกมาแล้วก็ประมาณนี้ อือหือ อย่างนี้นะคะ อันนี้อายซื้อมา สามร้อย บาทนะคะ แล้วเขามีกลิ่นแบบว่ากลิ่นหอมๆด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้ แต่ว่ากันน้ำได้นะคะ อายคือประเด็นคืออยากเอาไปเล่นน้ำแล้วแบบว่าเป็นแบบกันน้ำได้นะคะ ก็เลยเออลองซื้อไปใช้ดูแล้วก็กันได้นะคะ สำหรับต่อมานะคะ อันนี้บ๊อบอายไปซื้อมาจากในเซเว่นนะคะ ตัวนี้เป็นสมูทโตะเป็นพาย บี บี แอนด์ ซี ซี กูต้าไวท์ครีมนะคะ อันนี้บ๊อบอายซื้อมาเพราะว่าจะไปทะเลนะคะ ก็เลยหาอะไรที่มันแบบว่า waterproof นะคะ แล้วก็ไปซื้อตัวนี้มาจากในเซเว่น รู้สึกว่า สามสิบเก้า บาทนะตัวนี้ เขาเป็นสูตรกันน้ำแล้วก็ไปเล่นก็คือก็กันน้ำได้โอเคอยู่ คือถ้าสาดไปแล้วมันไม่แบบไม่เป็นคราบก็โอเคแล้วอะ ถ้ามันจะค่อยๆหายหายจางๆหลุดไปแต่ว่าไม่เป็นคราบนะคะ ตัวนี้ก็กันน้ำได้โอเคอยู่ แต่ว่าเขามีแค่สีเดียวนะคะ อืม ตัวนี้ก็มีขายในเซเว่น ก็เครื่องสำอางอย่างสุดท้ายเลยที่ป๊อปอายได้มาเนี่ยไปได้มาจากงานกาชาดเมื่อวานนี้นะคะ อ่า ป๊อปอายไปได้ตัวนี้มาแค่สี่อย่างเองนะ ไปงานกาชาดได้มา เพราะว่าป๊อปอายหาบูธเครื่องสำอางที่เป็นแบบว่าไม่เจอที่เป็นขายพวกของ Canmake Cezanne นะคะ แล้วก็พวก Catrice อะไรเงี้ย หาไม่เจอก็เจอไปเจอบูธของ Lifeford Covermark เค เอ็ม เอ เค เอ อะไรเงี้ย คือไม่โดนอะไรมานะคะ แต่อยากไปของพวก Canmake นะคะ แล้วก็พวก Cezanne อะไรเงี้ย แต่ว่าหาไม่เจอนะคะ ก็เลยได้แค่ของ Lifeford มา Lifeford ก็ได้อายไลเนอร์มานะคะ นี้เอาซื้อมาตุนไว้นะคะ เขาอันนี้เขาขาย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แล้วก็ได้ อ่า เป็น อินไลเนอร์อะค่ะ อันนี้เป็นสีแบบสีดำก็หมดนะคะ นี้เป็นได้สี grey brown มั้งอะไรประมาณนี้แหละ เขาบอกว่าเป็นสูตร waterproof นะคะ ไอก็เลยลองซื้อมาใช้ดู แต่ว่าได้มาในราคาแบบว่า สี่สิบห้า บาท ไม่แพงมากนะคะ ก็เลยเออหยิบมาแล้วกัน แล้วก็ได้มัสคาร่ามานะคะ มัสคาร่าตัวนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง รู้สึกว่า เก้าสิบห้า บาทมั้ง มัสคาร่าเนี่ย แล้วก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย คือแบบ อืม ถูกมาก แต่ว่ายังไม่ได้ลอง ยังไม่ได้ลองใช้เลยนะคะ เดี๋ยวไว้ลองแกะก่อนไหม มันใหญ่มากเลย เป็นหวีแปรงแบบเนี้ย คือว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหักหรือว่ามันอะไรนะคะ เก้าสิบห้า บาท เป็นแบบเนี้ยนะ เขาแถมตัวนี้มา นี่เป็นสีม่วง เขาบอกว่าเป็นสูตร waterproof นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เขาบอกว่าทำให้ขนตายาวขึ้นนะคะ แล้วก็กันน้ำ เป็นตัวนี้นะคะ ที่เขาแถมมา ของแถมเขาน่าจะดีสักกว่าอีกดูแปรงดิ เดี๋ยวลองเอาไปใช้ก่อนละกันนะ สำหรับสองตัวนี้ค่ะ เครื่องสำอางเราหมดไปแล้วนะคะ เรามาต่อที่โหมดเสื้อผ้านะคะ แล้วก็รองเท้าอะไรแบบนี้บ้างนะคะ อ่า ถุงแรกเลยนะคะ จะเป็นถุงจากลินนะคะ อันนี้เป็นเขามาไปซื้อมาจากฟิวเจอร์นะคะ เพราะว่าเขาอ่าจะเปลี่ยนร้าน เขาก็เลยเอารองเท้ามาเซลล์ทั้งหมดเลยนะคะ คือเซลล์เยอะมาก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อายก็เลยไปได้มาคู่นึงนะคะ อ่า ได้คู่นี้มาเป็นแบบเนี้ย อันนี้ราคาเต็มๆของเขาเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าลดแล้วเหลือคู่ละ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะคะ มาก็เลยเออซื้อมาค่ะ ถุงต่อมาก็ไปที่ร้านของ Cotton On มานะคะ ก็ไปซื้อรองเท้ามาคู่หนึ่งนะคะ รองเท้าคู่นี้ สามร้อย บาทนะคะ เอาไว้ใส่ไปมหาลัยนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วอายก็ไปได้แว่นตามาด้วยนะคะ แว่นตา เป็นแว่นอันนี้ที่ป๊อปอายใส่ไปหัวหินนะคะ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ เป็นแว่นประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ อ่า สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะคะ คือเขาจะเป็นเลนแบบสีชมพูชมพูประมาณค่ะ ต่อมาก็จะเป็นถุงที่ป๊อปอายไปตลาดเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ คือป๊อปอายจะไปตลาดเลียบทางด่วนบ่อยมากนะคะ ก็ไปได้ถุงแรกมานะคะ จะเป็นรองเท้านะคะ อายไปซื้อรองเท้ามา อือหือ รองเท้าเนี่ย ราคาคู่ละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นประมาณแบบนี้ คือเขาจะมีส้นเสริมมาแค่แบบนิดเดียวนะคะ แล้วก็พื้นของเขาจะเป็นแบบว่านิ่มๆนะคะ วายก็เลย เออ น่าจะแบบว่าใส่ง่ายอยู่ ใส่สบายอยู่นะคะ ก็เพิ่มความสูงมานิดนึงก็เลยซื้อมาใส่นะคะ สำหรับคู่นี้ค่ะ ถุงต่อมานะคะ ที่ไปได้มาจาก อ่า ตลาดเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ ก็จะเป็นแบบว่าชุดว่ายน้ำนะคะ เขาก็จะมีแบบว่า บาร์แบบนี้มานะคะ เป็นแบบผูกคอนะคะ แล้วก็จะเป็นเสื้อแบบว่า เสื้อแบบนี้นะคะ เป็นเสื้อแบบว่าสีขาวบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่อันนี้ไว้ข้างในนะคะ ได้มาชุดละ สองร้อย บาทมั้ง หรือ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไม่แพงมาก เมื่อวานก็ไปได้ตัวนี้มานะคะ อันนี้เป็นชุดเอามาใส่ไปงานของฟาโคล่ามานะคะ ตัวนี้ เป็นชุดประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้ได้มาแบบว่า สองร้อย บาทมั้ง หรือ สองร้อยห้าสิบ นั่นแหละ คือแบบแต่ผ้าเขาโอเคเลยนะ ผ้าเขาแบบว่า ผ้าเขาดีอยู่อะ ต่อมานะคะ ก็ไปได้ถุงนี้มา นี่ก็เป็นเสื้อที่แบบอายใส่ไปทะเลนะคะ ตอนไปหัวหินนะคะ ก็จะเป็นชุดแบบว่า เดรสยาวๆมาแบบนี้นะคะ อือหือ อันนี้เอาใส่ไปแบบว่าทะเลนะคะ ตัวนี้ไปได้มาแบบว่า สองร้อย นั่นแหละ สองร้อย บาทนะคะ ไม่แพงมาก ก็จะเป็นแบบว่าวิ้งวิ้งแบบเนี้ย ติดติดที่เสื้อนะคะ อือหือ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะไปได้เสื้อตัวนี้มา ก็เป็นเสื้อที่อายใส่แบบยังไม่เคยใส่ออกไปข้างนอกนะ แต่ว่าเคยใส่ถ่ายคลิปตอนแต่งหน้า Make up No Make up Look นะคะ ตัวนี้ อือฮะ ก็ตัวละแบบ สองร้อย บาท สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้แหละ ไม่แพงมากนะคะ ต่อมาถุงสุดท้ายที่ไปได้จาก อ่า ตลาดนัดรามอินทรานะคะ คืออันเนี้ยเป็นการที่แบบไม่ได้ไปซื้อแบบว่าทีเดียวหมดเลยนะ แต่ว่าคือไปหลายรอบนะคะ ก็ซื้อมาหลายรอบ อันนี้เป็นชุดที่ออมอายใส่ล่าสุดเลยคือตอนไปงานของ Essence นะคะ เขาก็จะเป็นธีมงานแบบนีออนนะคะ ออมอายก็เลยไปได้เสื้อตัวนี้มา สองร้อย บาทนะคะ แล้วก็ได้กางเกงมาจากร้านเดียวกันเลยนะคะ กางเกงตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็เป็นกางเกงสีดำธรรมดา ที่ออมอายใส่เข้าชุดกันนะคะ แล้วก็ได้ตุ้มหูมาคู่หนึ่งแบบ ยี่สิบ บาทเองนะคะ ก็เป็นตุ้มหูแบบสีเข้ากับเสื้อแบบนี้นะคะ ก็เป็นแบบว่าขนแบบนี้นะคะ ถุงต่อมานะคะ ก็ไปได้มาจาก อ่า ถุง ตลาดแกรนที่จังหวัดอยุธยานะคะ ก็อ่าไปได้เสื้อตัวนี้มา รู้สึกว่าตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาทมั้งตัวเนี้ย เป็นแบบเสื้อสีขาวแขนยาวธรรมดานะคะ ตัวนี้แบบว่า เออ ยังไม่ได้ใส่เลยอะ คือลืมไปเลยด้วยซ้ำตัวเนี้ยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งไปได้ตัวนี้มานะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ราคาแบบว่าร้อยห้าสิบบาท มาก็ซื้อมา เป็นเสื้อแบบนี้นะคะ แล้วก็ถุงต่อมานะคะ นี่อายไปได้มาจากตลาดหน้าหมู่บ้านเองนะคะ ไปได้เสื้อตัวนี้มานะคะ อันนี้ที่อายใส่ไปทะเลวันแรกนะคะ อันนี้ราคาประมาณห้าร้อยห้าสิบมั้ง ตัวเนี้ย อืม เป็นเสื้อแบบขาวๆยาวๆมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบว่าปักแบบนี้นะคะ อืม คือหน้าหมู่บ้านแบบขายแพงอะ ขายของแพงนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ไปได้มา ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ไปไหนเลยนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยมั้ง คือหน้าหมู่บ้านน่ะจะขายแบบเสื้อผ้าด้วย แต่ว่าเขาขายแบบแพงอะ <laughs> แต่เราก็ซื้อมานะ ค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ที่อายไปงานกาชาดมาเมื่อวานนะคะ อายก็อ่าเอาของที่ได้มาให้ดูว่า เออ ไปแล้วแบบได้อะไรมาบ้างนะคะ คือแบบว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อะไรหรอก คือไปเล่นมากกว่านะคะ อ่า อันนี้จะเป็นของที่ได้มาจาก อ่า เต็นท์ของ อ่า แม่บ้านตำรวจนะคะ ก็ไปซื้อบัตรจับมานะคะ ก็ไปได้แบบถังแบบนี้มานะคะ แล้วก็ได้อันนี้มาว่าถ้วยใส่ของ คือก็ไปเล่นแบบขำๆเนาะ เผื่อแบบฟุกได้รางวัลใหญ่อะไรอย่างงี้ <laughs> แบบว่าถ้วยเอาไว้แบบใส่อะไรแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ไปได้พวกตรงตักไข่อะไรแบบเนี้ย คือก็ไปได้ของแบบกระจุกกระจิกพวกกระดาษเช็ดชู่อะไรแบบเนี้ย แล้วก็เป็นพวกแบบว่าแป้งเย็นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อ่ามีได้ตุ๊กตาด้วยตอนไปตักไข่นะคะ ก็ได้ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปแบบปลาปลาลูกดอกนะคะ ก็ได้ตุ๊กตามาด้วยนะคะ แล้วก็ไปซุ้มแบบอะไรอะ สอยดาวมั้งหรืออะไรอะ ก็ได้ตุ๊กตามาอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้แบบว่าตัวเล็กๆน้อยๆด้วยมาก็ให้แบบให้หมาเล่นไปแล้วนะคะ ไปได้มาประมาณแค่นี้เองไปแบบงานกาชาดไม่ได้อะไรมากเลยอะแล้วก็ไปได้แบบเครื่องสำอางที่แบบให้ดูเมื่อกี้เป็นของไลฟ์ฟอร์ดได้มาแค่แบบสี่ชิ้นเองอะอืม เพราะว่าหาเต็นท์ไม่เจอด้วย คือคนแบบว่าเยอะมากนะคะ เออ ไม่ค่อยได้อะไรมาสักเท่าไหร่ที่ไปส่วนใหญ่ที่แบบว่าโอเคเลยก็แบบว่าของกินดีนะคะ แล้วก็อ่าพวกแบบงานพวกเล่นของเล่นอะไรพวกสอยดาวอะไรอย่างเงี้ยหมายว่าสนุกดีนะคะ ก็แบบไปได้พวกตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าฮะ ก็แบบมันๆแล้วก็ไปซื้อต่อคิวซื้อเนี่ย โอวัลตินมานะคะ โอวัลตินเขาก็แก้วละ ห้าสิบ บาทแล้วนะคะ ตอนนี้ โอวัลตินที่เขาชอบไปแจกแบบตามโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็ไปได้มาแก้วหนึ่งค่ะ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปิดถุงของเดือนมีนาคมนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูของเดือนมกราคม เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงช่อง description box ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถติดตามป๊อปอายเพิ่มเติมได้ที่ Facebook แล้วก็ ไอ จี ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ป๊อปอายขอตัวลาไปก่อน แล้วก็จับขับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย